สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับคุณทัศนีรัตนกูลและดิฉันธาริกาแก้วขาวค่ะ
ส่วนข่าวเด่นในวันนี้นะคะ ชาวบ้านสองคอนอำเภอโพไซสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นจัดงานประเพณีตักปลาแม่น้ำโขงโดยใช้เครื่องมือแบบโบราณนะคะ รวมไปถึงจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดเวทีเสวนา รับฟังปฏิรูปประชาชน เพื่อการมีส่วนร่วมและรับฟังความเห็นของประชาชน อันจะเป็นกรอบที่เข้มแข็งสู่การพัฒนาประเทศค่ะและยังมีในส่วนของชาวบ้านหนองกบอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานี ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดให้บริษัทผู้รับเหมาคู่สัญญาก่อสร้าง ระบบกระจายน้ำแก้ไขปัญหาน้ำรั่วสูญเสียโดยเปล่าประโยชน์และกระทบภัยแล้งค่ะ ติดตามทั้งหมดได้ในโต๊ะข่าวในวันนี้ค่ะ
ค่ะมาถึงช่วงคำถามประจำวันลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ กับคำถามในวันนี้ค่ะ ประเพณีตักปลาแม่น้ำโขงจะจัดขึ้นในระหว่างเดือนใดค่ะ ตัวเลือกมีสองตัวเลือกค่ะ คือข้อที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม และข้อที่สองเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน ท่านผู้ชมท่านใดทราบคำตอบแล้วค่ะ สามารถโทรมาตอบคำถามได้ค่ะที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง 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 ค่ะ
เริ่มกันที่ข่าวแรกในวันนี้ค่ะ ชาวบ้านสองคอนอำเภอโพไซสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นจัดงานประเพณีตักปลาแม่น้ำโขงโดยใช้เครื่องมือแบบโบราณค่ะ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บ้านสองคอน ตำบลสองคอน อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี นายประทีปกิรติเรขา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดงานประเพณีตักปลาในแม่น้ำโขง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดซึ่งชาวบ้านในตำบลสองคอนได้ร่วมใจกันจัดงานขึ้น เพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนประชาชน ได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น อนุรักษ์วิถีชีวิตคนลุ่มน้ำโขง เรียนรู้สายพันธุ์ปลาในแม่น้ำโขง โดยชาวบ้านในตำบลสองคอนจะทำทุ่นปลาขนาดใหญ่มาแขวนโชว์ ให้ผู้ที่ร่วมงานได้ทราบว่าเป็นปลาที่มีอยู่ในแม่น้ำ ภายในงานมีการจัดแสดงใช้เครื่องมือโบราณที่ชาวบ้านใช้เป็นเครื่องมือในการจับปลา ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าช้อนตักปลา เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมายาวนาน ทำมาจากไม้ไผ่เป็นตะข่าย ชาวบ้านจะใช้ตักปลาบริเวณหน้าปากบ้อง ซึ่งเป็นจุดที่แคบที่สุดของแม่น้ำโขง ส่วนฤดูในการใช้ช้อนตักปลาในแม่น้ำโขง จะอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นช่วงที่แม่น้ำโขงลดลงจนเห็นเกาะแก่งตามแม่น้ำ ปลาจะว่ายทวนกระแสน้ำขึ้นไป เลียบตามแก่งหินที่อยู่ติดกับตลิ่ง และชาวบ้านจะใช้ช้อนตักตามน้ำ ตามน้ำไหล ปลาที่ว่ายทวนน้ำขึ้นมา จะติดตะข่ายของชาวบ้านขึ้นมา ขณะที่นายสมคิดบัวถาชาวบ้านสองคอนบอกว่าที่ตักปลาได้ในช่วงนี้เพราะมีความเชื่อว่าปลาที่อยู่ในแม่น้ำโขงจะขึ้นไปไหว้พระธาตุพนมหากถึงช่วงเดือนสามประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมชาวชาวบ้านจะพากันตักปลาเป็นประจำทุกปี ด้านนายประทีปกิรติเลขาผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าจะส่งเสริมกิจกรรมของชาวบ้านเพื่อเป็นจุดขายในการท่องเที่ยวโดยเฉพาะการท่องเที่ยวในแม่น้ำโขงในช่วงหน้าแล้งซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีมีนักท่องเที่ยวมาล่องเรือชมความสวยงามของเกาะแก่งที่โผล่ขึ้นเหนือน้ำและวิถีชาวบ้านที่อยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำโขงจำนวนมากประเพณีการตักปลาจะเป็นจุดขายดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีได้มีการผลักดันให้สามอำเภอได้แก่โพไซศรีเมืองใหม่และอำเภอโขงเจียมเป็นอุทยานธรณีผาชันพันโบกซึ่งในอนาคตจะทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่มมากขึ้น
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนำพุทธศาสนิกชนร่วมประกอบพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ผู้สื่อข่าวรายงานที่วัดมหาวนาราม หรือวัดป่าใหญ่พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นายประทีปกีรติเรขา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นำพุทธศาสนิกชน นักเรียน นักศึกษา และประชาชนจำนวนมาก พร้อมใจร่วมกันประกอบพิธีเวียนเทียน รอบวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลง เนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีพระมหาธรรมชาติ วิสุทธ วิสุทธสัทโธ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาวนาราม ได้แสดงธรรมเทศนาให้กับพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมเวียนเทียนได้รับฟัง เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะ รักษาศีล ปฏิบัติธรรม ลดละเลิกอบายมุข เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว สำหรับกิจกรรมเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชาปีนี้ มีเยาวชนในจังหวัดอุบลราชธานีให้ความสำคัญ แก่วันสำคัญทางพระพุทธศาสพระพุทธศาสนา ยิ่งกว่าปีที่ผ่านมาโดยมาร่วมเวียนเทียนเป็นจำนวนมาก
จังหวัดอุบลราชธานีเห็นชอบโครงการตำบลละล้านบาทแก้ไขปัญหาภัยแล้งเป็นเงินกว่า แปดสิบสาม ล้านบาทเศษขณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำชับเกษตรกรให้มีการใช้แรงงานเป็นหลักและทุกโครงการสามารถตรวจสอบได้และเน้นการดำเนินงานอย่างโปร่งใสค่ะ เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสุรพันธ์ ดิษมาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้ประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการสร้างรายได้ และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชน เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งระดับจังหวัด หรือโครงการเกษตรแก้ภัยแล้งตำบลละล้านบาท ซึ่งมีประชาชนในพื้นที่ สิบแปด อำเภอ จำนวน แปดสิบหก ตำบล ที่ได้จัดทำโครงการผ่านกระบวนผ่านกระบวนการเวทีประชาคมระดับตำบล เสนอโครงการแล้วจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด โครงการ เป็นเงินกว่า แปดสิบสาม ล้านบาทเศษ ขณะที่จังหวัดอุบลราชธานีได้กำชับเกษตรกรอำเภอได้เร่งรัดให้ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีเกษตรตำบลได้เสนอโครงการเพื่อให้การพิจารณากลั่นกรองโครงการในระดับจังหวัดให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อจะได้สามารถดำเนินการต่อไปในช่วงฤดูแล้งปีนี้ได้ทัน ซึ่งโครงการดังกล่าวส่งเสริมการจ้างงานและใช้แรงงานของประชาชนในพื้นที่ดำเนินการเป็นหลักไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบ จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวกำชับดำเนินการโครงการให้โปร่งใสตรวจสอบได้ และให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัดเพื่อกำกับงานเป็นโซนพื้นที่อำเภอเพื่อให้เกิดการสร้างงานและรายได้แก่ประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริง สำหรับการดำเนินโครงการสร้างรายได้และพัฒนาเกษตรกรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งเป็นโครงการที่ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่เกษตรที่แล้งซ้ำซากให้มีรายได้ในช่วงฤดูแล้งที่มีเป้าหมายดำเนินการในพื้นที่ ห้าสิบแปด จังหวัดจำนวน สามพันห้าสิบสอง ตำบลทั่วประเทศจึงถูกเรียกว่าโครงการแก้ภัยแล้งตำบลละ หนึ่งล้านบาทในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีมีพื้นที่เป้าหมายดำเนินการใน ยี่สิบสี่ อำเภอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตำบลโดยให้การดำเนินกิจกรรมที่เน้นการใช้แรงงานเพื่อให้เกิดการจ้างงานไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบ
ชาวบ้านหนองกบ อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดให้บริษัท ผู้รับเหมาคู่สัญญาก่อสร้างระบบกระจายน้ำ แก้ไขปัญหาน้ำรั่วสูญเสียสูญเสียโดยเปล่าประโยชน์ และกระทบกับภัยแล้งค่ะ วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นางสาวอัมพวรรณเจริญกุล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เดินทางตรวจติดตามผลการดำเนินการโครงการปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริที่อ่างเก็บน้ำห้วยหินกอง ตามพระราชดำริที่บ้านหนองกบ ตำบลคอแลน อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งประชาชนชาวบ้านหนองกบ ได้ขอให้ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เร่งแก้ไขปัญหาภัยแล้ง โดยเฉพาะการดำเนินการจัดสร้างระบบกระจายน้ำเข้าสู่พื้นที่การเกษตร จากอ่างเก็บน้ำห้วยหินกอง ตามพระราชดำริยังไม่ครอบคลุมพื้นที่กว่า เจ็ดพัน ไร่ของพื้นที่ชลประทาน ขณะที่ในปัจจุบันมีเพียง สองพัน ไร่เท่านั้นและนอกจากนั้นการจัดทำระบบท่อคอนกรีต ส่งน้ำสายหลักและสายย่อย พบว่าท่อได้แตกรั่ว ทำให้ปริมาณน้ำไหลทิ้งสูญเสียที่รุนแรง โดยเปล่าประโยชน์เป็นจำนวนมาก นายสุนทรเชยธรรมประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำโครงการห้วยหินกอง ตามพระราชดำริบ้านหนองกบกล่าวว่าอ่างเก็บน้ำห้วยหินกองมีปริมาณกักเก็บน้ำกว่า แปด ล้านลูกบาศก์เมตร แต่เกษตรกรในพื้นที่สามารถใช้น้ำเพื่อการเกษตร เช่นการปลูกยางพารา มันสำปะหลังและปลูกพืชแตงกวา ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ใช้น้ำจากอ่างได้จริงประมาณร้อยละยี่สิบเท่านั้น ส่วนใหญ่สูญเสียไปกับรอยรั่ว และปัญหาท่อแตกกระจายทั่วในหลายสิบจุด ทำให้ปริมาณน้ำในอ่างลดลงอย่างรวดเร็วในปีนี้ และอาจจะได้รับผลกระทบจากภัยแล้งในปีนี้ด้วย จึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ติดตามบริษัทรีบเข้ามาแก้ไขไม่ควรปล่อยให้ปริมาณไหลทิ้ง เสียหายโดยเปล่าประโยชน์เช่นนี้ และขอให้เร่งขยายระบบกระจายน้ำให้ครอบคลุมพื้นที่โครงการที่เหลือ ห้าพัน ไร่ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจากการประสานงานทางโทรศัพท์กับบริษัทคู่สัญญาได้รับที่จะเข้ามาดำเนินการตรวจซ่อมแก้ไขให้เป็นไปตามมาตรฐานงานภายในสัปดาห์นี้
จังหวัดอุบลราชธานีจัดเวทีเสวนารับฟังปฏิรูปประชาชนเพื่อการมีส่วนร่วมและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนอันเป็นกรอบที่เข้มแข็งสู่การพัฒนาประเทศค่ะ วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาที่ห้องประชุมโรงเรียนวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนายนิมิตสิทธิไตรสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติจังหวัดอุบลราชธานีร่วมเวทีเสวนารับฟังปฏิรูปประชาชนโดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีกำหนดจัดขึ้นซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายจากประชาชนทุกสาขาอาชีพทุกตำบลในเขตอำเภอวารินชำราบจำนวนหนึ่งร้อยคนเข้าร่วมเวทีเสวนา สำหรับการเปิดเวทีเสวนาเพื่อปฏิรูปประเทศไทยได้ดำเนินการในทุกอำเภอของประเทศโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การมีส่วนร่วมและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเป็นไปอย่างกว้างขวางและมีประสิทธิภาพพร้อมกับให้ประชาชนได้รู้สึกถึงการมีส่วนร่วมในการในกระบวนการปฏิรูปประเทศและเป็นการแสวงหาข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการปฏิรูปการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญให้เป็นไปอย่างถูกต้องและเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายอันจะเป็นกรอบที่เข้มแข็งสู่การพัฒนาประเทศให้ยั่งยืนสืบไป
ศึกช้าง เอฟ เอ คัพรอบแรกค่ะ อุบล ยู เอ็ม ที ยูไนเต็ด ถล่มทีมสิงห์อุบล เอฟ ซี เจ็ดประตูต่อศูนย์ค่ะ วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกา ที่สนามกีฬากลางทุ่งบูรพา อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เป็นการแข่งขันในศึกช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันสิบห้า รอบแรก ระหว่างเทพอินทรีอุบล ยู เอ็ม ที ยูไนเต็ด จ่าฝูงฟุตบอล เอ ไอ เอส ลีก ภูมิภาค ดิวิชั่น สอง โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือพบกับทีมสิงห์อุบล เอฟ ซี ทีมจากถ้วยงอ เริ่มเกมในครึ่งแรกอุบล ยู เอ็ม ที ยูไนเต็ด ในชุดสีขาวครองเกมบุกเกือบตลอด นาทีที่ สิบหก ได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะยิงในกรอบเขตโทษ ด้วยเท้าขวาของอนุกรสางรำอุบล ยู เอ็ม ที ยูไนเต็ด ขึ้นนำแล้ว หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ อีก สาม นาทีต่อมาอุบล ยู เอ็ม ที ยูไนเต็ด ได้ประตูที่สอง จากลูกโหม่งของเอกพจน์ผ่องแผ้ว นาทีที่ สามสิบห้า จังหวะของอุบล ยู เอ็ม ที ยูไนเต็ด นิคมสมหวังหลุดมาทางซ้าย ก่อนจะเปิดบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษ เอกพจน์ผ่องแผ้วเป็นผู้ทำประตูที่สาม ก่อนจะหมดเวลาครึ่งแรกแค่นาทีเดียว อุบล ยู เอ็ม ที ยูไนเต็ด กิติพล ปาภูงามบรรจง แปบอลเข้าไปในเขตโทษให้อนุกรสางรำ จับบอลหนึ่งจังหวะก่อนจะยิงเข้าที่เสาแรกเป็น สี่ ประตูต่อศูนย์กลับมาเล่นในครึ่งหลังอุบล ยู เอ็ม ที United ยังทำเกมบุกอย่างต่อเนื่อง นาทีที่ ห้าสิบหก อุบล ยู เอ็ม ที United กรพรมจรูนพงศ์เปิดบอลเข้าไปในเขตโทษให้จุนอูรุโนะขึ้นโหม่งเข้าทำประตูเป็นประตูที่ห้า เป็น ห้า ประตูต่อศูนย์ อีกแค่ สอง นาทีต่อมาอุบล ยู เอ็ม ที United ได้บุกธงชัยรัฐไทยหลุดเข้าไปในเขตโทษล็อกบอลหลบกองหลังที่เข้ามาแย่ง สองถึงสาม จังหวะก่อนที่จะยิงด้วยขวาหนีมือผู้รักษาประตูเข้าไป หก ประตูต่อศูนย์ นาทีที่ เจ็ดสิบสี่ อุบล ยู เอ็ม ที United ได้ลูกเตะมุมโดยกิติพลปาภูงามเปิดบอลเข้ามาหน้าประตูเข้าหัวอเล็กซานโดอาเวสกองหลังโขกเข้าประตูเป็น เจ็ด ประตูต่อศูนย์ ต่อมาทั้งสองทีมไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้จนจบเกมเทพอินทรีอุบล ยู เอ็ม ที United ถล่มเอาชนะสิงห์อุบล เอฟ ซี ไป เจ็ด ประตูต่อศูนย์ ผ่านเข้าไปเล่นในรอบที่สองของศึกช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันสิบห้า ต่อไป
ติดตามกันต่อกับรอบวันทันข่าวประจำวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายสุรพันธ์ ดิสมาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดการอบรมเกษตรกร โครงการส่งเสริมอาชีพการเกษตร ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีนายอุดรชมาฤกษ์ เกษตรจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ณ อาคารตุ้มโฮมอเนกประสงค์ สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีเกษตรกรที่เข้ารับการอบรมจำนวนกว่า สองร้อยห้าสิบ คน วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายสุรพันธ์ ดิสมาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดำเนินการแก้ไขปัญหาสินค้ายางพารา อย่างเป็นระบบครบวงจร ระดับจังหวัดครั้งที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายอุดรชมาฤกษ์ เกษตรจังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมพระพิรุณหนึ่ง สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี ประชาสัมพันธ์เชิญร่วมงานสองทศวรรษปากมูล จัดโดยองค์กรภาคประชาชน องค์กรพัฒนาเอกชน และสถาบันทางวิชาการ ระหว่าง สิบสามถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีกิจกรรมการสัมมนาทางวิชาการ การรณรงค์รวมทั้งการเดินทางลงดูพื้นที่ สี่พันดอน สปป.ลาว ณ ห้องประชุมศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนาสาธารณสุขโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี คณะปั่นด้วยใจเทิดไทยองค์ราชันกับภารกิจปั่นจักรยานทำบุญไหว้พระเก้าวัด ปั่นถึงวัดสุปัตตนารามวรวิหารจุดแรก และร่วมกันเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชา โดยนัดรวมพลที่หน้าศาลหลักเมืองอุบลราชธานี เริ่มเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที เพื่อตรวจสุขภาพและเริ่มปั่นจักรยานตามเส้นทางในแผนที่ โดยจะมีการเวียนเทียนปั่นไหว้พระเก้าวัด เริ่มที่วัดสุปัตตนารามวรวิหาร วัดทุ่งศรีเมือง วัดป่าน้อย วัดป่าใหญ่ วัดศรีประดู่ วัดบุรพา วัดใต้ วัดเลียบ และวัดกลาง วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พลโทธวัฒน์สุขปลัง แม่ทัพภาคที่สอง เป็นประธานในพิธีสวนสนามกระทำสัตย์ปฏิญาณตน ของสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติ ยี่สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน สองพันห้าร้อย คน และกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุข อปพร ตลอดจนลูกเสือชาวบ้าน จำนวน สามร้อย คน ณ ศาลาจตุรมุข ลานอเนกประสงค์ ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบสาม อุบลราชธานีร่วมในขบวนสวนสนามกระทำสัตย์ปฏิญาณตนพร้อมสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติ ยี่สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยอบจ.อุบลที่เข้าร่วมประกอบด้วยฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฝ่ายส่งเสริมสาธารณสุขงานการแพทย์ฉุกเฉินได้แก่กู้ชีพคุณธรรมกู้ภัยคุณธรรมชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วโมโตแลนซ์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยคณะศิลปศาสตร์หลักสูตรภาษาและวัฒนธรรมภูมิภาคลุ่มน้ำโขงหลักสูตรนิเทศศาสตร์ร่วมกับศูนย์วิจัยสังคมอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงและนักศึกษารายวิชาภาพยนตร์ในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงขอเชิญเข้าร่วมงานแม่โขงออนฟิล์ม สองพันสิบห้า เทศกาลภาพยนตร์ในภูมิภาคลุ่มน้ำโขง สองพันสิบห้า พร้อมร่วมฟังการเสวนาเรียนรู้สังคมและวัฒนธรรมประเทศภูมิภาคในลุ่มน้ำโขงผ่านภาพยนตร์โดยนักวิชาการและผู้ทรงคุณวุฒิพบกับการนำเสนอฉายสุดยอดภาพยนตร์ในประเทศลุ่มน้ำโขง ห้า ประเทศ ลาว กัมพูชา เวียดนาม พม่า และจีน ห้า เรื่องใน ห้า สัปดาห์ ชมฟรีตลอดงาน เริ่ม ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาที่ห้องดอกจานสาม คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีภาพยนตร์จากประเทศลาวเรื่องปลายทางผู้ร่วมเสวนาอาจารย์สุรศักดิ์บุญอาจวันพุธที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับประเทศกัมพูชาผู้ร่วมเสวนาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชาญชัยคงเพียรธรรมวันพุธที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาพยนตร์จากประเทศเวียดนามผู้ร่วมเสวนาดร.สิริวงศ์หงสวรรค์วันพุธที่แปดเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับประเทศพม่าผู้ร่วมเสวนาอาจารย์มิตรทรัพย์ผุดวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาพยนตร์จากประเทศจีนผู้ร่วมเสวนาดร.ชิดหทัยปุยติวันพุธที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นายธนูบุญเลิศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสถานประกอบการปลอดภัยเฉลิมพระเกียรติเพื่อเป็นการสนองพระราชดำรัสและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ หกสิบ พรรษาและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์จึงได้ประกาศให้ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นปีแห่งการรณรงค์ สร้างจิตสำนึกสถานประกอบการปลอดภัยในการทำงาน Safety Mind และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้จัดทำโครงการสถานประกอบการปลอดภัยเฉลิมพระเกียรติ เพื่อให้สถานประกอบการมีความตระหนักในเรื่องความปลอดภัย สร้างความร่วมมือร่วมใจกัน ระหว่างนายจ้างลูกจ้างในการป้องกัน การประสบอันตรายจากการทำงานของผู้ใช้แรงงาน ตลอดจนเกิดเป็นวัฒนธรรมความปลอดภัยในการทำงาน และเป็นกลไกสำคัญในการลดการประสบอันตรายจากการทำงาน โดยมีหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และสถานประกอบการภาคเอกชนเข้าร่วมการประชุม ช่วงนี้ไปติดตามราคาอาหารสดที่ตลาดสดบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาเนื้อหมู เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท หมูบดราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ราคาปลาปลานิลราคากิโลกรัมละเก้าสิบบาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละหกสิบบาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ราคาไก่สด ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละเก้าสิบบาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท ปีกบนราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาถาดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบห้าบาท ไข่ไก่เบอร์สองราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบบาท ไข่ไก่เบอร์สามราคาถาดละหนึ่งร้อยห้าบาท ราคาผักสด ผักคะน้าราคากิโลกรัมละสามสิบบาท กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละสามสิบบาท กระเทียมราคากิโลกรัมละหกสิบห้าบาท และหอมแดงราคากิโลกรัมละห้าสิบบาท
ต่อกันที่พยากรณ์อากาศประจำวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอากาศร้อนและฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจังหวัดอุบลราชธานีคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสิบสองนาทีค่ะ
ไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจจากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จะจัดโครงการค่ายวิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชนรุ่นที่ สามสิบสอง ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า เมษายน สองพั พันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยได้เปิดรับสมัครเยาวชน อายุระหว่าง แปดถึงสิบสอง ปี ที่สนใจเข้าร่วมเรียนรู้และพัฒนาทักษะวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี อาทิ กิจกรรมดูดาว จุลินทรีย์แสนสนุก เคมีน่ารู้ ผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ และนานาสารสัตว์เป็นต้นสอบถามรายละเอียดและสมัครได้ที่คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า สอง ศูนย์ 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 ต่อ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ และ หนึ่งสี่สามหนึ่ง วัดชัยมงคลจัดโครงการปลูกต้นกล้าสร้างธรรมทายาทประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อให้เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาเป็นสามเณรจำนวน สองร้อย คน ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ วัดชัยมงคลเยาวชนที่สนใจจะเข้าร่วมบรรพชาสามเณร สอบถามเพิ่มเติมและสมัครได้ที่สำนักงานเลขานุการเจ้าอาวาสวัดชัยมงคล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สี่ เจ็ด สอง สี่ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด สอง สี่ หก ศูนย์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ศูนย์อนามัยที่ เจ็ด อุบลราชธานีขอเชิญผู้สนใจเข้าร่วมอบรมหลักสูตรระยะสั้น หลักสูตรอบรมเชิงปฏิบัติการโยคะเพื่อสุขภาพ ค่าลงทะเบียน สามพัน บาท รวมอาหารและที่พัก อบรมวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หมดเขตรับสมัครวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มจัดการความรู้และการศึกษาด้านสุขภาพ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก ห้า สาม ห้า ห้า ในวันและเวลาราชการ วิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบประกาศรับสมัครสอบคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับปวชและปวส ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อด้วยตนเองที่งานทะเบียนวิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ยกเว้นวันหยุดราชการรับสมัครถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ ห้า สาม สอง สาม หก แปด สาม และ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก เจ็ด หนึ่ง สอง สี่
ในช่วงนี้นะคะมาถึงช่วงของการเฉลยคำถามค่ะกับคำถามที่ถามไปว่าประเพณีตักปลาแม่น้ำโขงจะจัดขึ้นในระหว่างเดือนใดนะคะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อหนึ่งค่ะเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีติดต่อรับของรางวัลได้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง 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 ค่ะ
ท้ายข่าววันนี้ค่ะ ขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวาดาและติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อุบล ดอท คอม ค่ะ และคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามชมรายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้อีก สอง ช่องทางค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮักอุบล ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช อาร์ ที วี อุบล ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นข่าวท้องถิ่นจากทางราชธานีเคเบิลทีวี วันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ